One, two, three, four.
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Anime อีกเช่นเคยนะคะ เย่ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเวกเตอร์ เป็นตัวบุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะ วิธีเล่นตัวนี้ก็คือ ให้ส่งจดหมายค่ะ ถ้าเราอยากให้เพื่อนหรืออยากให้ตัวผู้เล่นเป็นยังไงแล้วก็ส่งจดหมายตามไอคอนค่ะ จะมีทั้งแบบปั่นรหัส มีปั่นรหัส มีการจุ๊บมีการข้ามกำแพง เอ้ย ข้ามหน้าต่าง ข้ามแผงไม้ แล้วก็มีการเปิดประตูหาหลุมพวกนี้ค่ะ คือส่งจดหมายให้เพื่อนค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนให้เพื่อนทำเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีน้องหมาที่สามารถกัดขาผู้ล่าได้ให้ผู้ล่าเดินช้าลงนะคะ ก็ตัวละครก็ประมาณนี้ค่ะ วิธีการเล่นงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
มาแล้วค่ะ ตอนนี้จะอยู่ในแบบริมทะเลสาบ ซึ่งเราเดาว่าผู้ล่าน่าจะมาทางนี้ ก็ไปนี่พอละ ดีกว่า เฮ้ยสาวน้อยอยู่ตรงนู้นเหรอ โอ้ my god โอ้สาวน้อยล้มเลย เดินให้ใครดี ให้นักโทษดีไหมนักโทษแล้วกันนักโทษจะได้ปั่นไวขึ้น โอ้ โอ้ no มาได้แค่ครึ่งเดียวเองใครต้องช่วย นักโทษไม่น่าจะช่วยแล้วค่ะอ๋อนี่มีสองคน เดี๋ยวนะ อันนี้สาวน้อยแล้วกัน คนนี้ครับคนสวน ผมเป็นคนสวนเองครับ ตายอยู่แล้ว ไม่ใจไว้คิดไป สาวน้อยลูก จะไปอะไรดี แต่เดี๋ยวก็ส่งให้คนสวน คนสวน คนสวนมานี่มา เดี๋ยวคิวให้ อยากเจอผู้ล่าตัวใครตัวมันนะจ๊ะ ฮิวเลยฮิวแล้วฮิวเลย ทุกคน หายไปแล้วคนหนึ่ง ฝันไป โอ๊ย ผู้ล่าตามชาวสวนไปนะคะ ตอนนี้ปั่นนี้ได้แล้ว ส่งจดหมายให้คนสวนก่อน โอเค ช่วยดี มาช่วยหน่อยดิ ไม่ ช่วยคนช่วย โอเคไปแล้วนะ เดี๋ยวอยู่สองคนนะ เห่าแรงมากเลย ช่วยครับ ปั่นยาวๆค่ะทุกคน เดี๋ยวสองคนต้องช่วยกันแล้ว เดี๋ยวนะ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเหรอผู้ล่าไปหานักโทษหรือเปล่า เราไม่เห็นสัญลักษณ์อะไรเลย เออ ไว้หมาตัวไหนไม่กัด ไว้ชนกล่อง กัด ไว้ผีเสื้อ ขอร้องไม่เอา ไม่เอาผีเสื้อ อ้าว โอเคเฉย มันไปแล้วนะ เฮ้ย อยู่ดีๆก็รอด งงเลย ปั่นรัวๆเลยเพื่อน เรียบร้อย นักโทษ โอเค โอ้โหโทษแล้วเราก็จะปั่นเร็วขึ้นด้วยค่ะในตัว ซึ่งก็จะปั่นเร็วขึ้นด้วย โอเค อันนี้ต้องเสมอนะขอให้เสมอกันพอ อย่างที่บอกไปนักบุรุษไปรษณีย์ทำหน้าที่ส่งจดหมายให้ค่ะ ก็จะเป็นตามอย่างที่ ที่เราส่งไปให้ค่ะ โอเค เสร็จละ ขอให้ไม่เจออะไรนะ เนี่ยหลุมอยู่นู่น โอเค นี่ไงค่ะ เราใช้ อะไรนะ ไอคอนความหวังค่ะ มันก็จะเจอประตูทางลับ แล้วก็จะเจอ ประตูทางออก จะมาเล่นๆหนึ่งที โอเค ไปแล้ว เย้เสมอค่ะทุกคน โอเค แต่ว่ากิริชาก็นำอยู่ดี ไม่เป็นไร ก็ เขาก็แบบเก่งล้นเขาก็เก่งมากเลยนะถึง เฮ้ยหรือว่าเขายอมปล่อยเราเพราะว่าเหลือสองคน โอเค ถึงละ โอเคค่ะ ก็ วิธีเล่นตัวบุรุษไปรษณีย์ก็แค่เปิดส่งจดหมายให้เพื่อนค่ะ แล้วก็ให้เลือกเอาค่ะ ว่าจะเอาจดหมายอันไหนส่งให้เพื่อนนะอยากให้เพื่อนแบบ ใช้อะไรก็ส่งไปอย่างตามนั้นค่ะทุกคน ก็วิธีเล่นก็ง่ายๆค่ะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้มีคลิปต่อๆไปเนาะสวัสดีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์ให้เราเยอะๆด้วย กดไลค์ให้เราเยอะๆด้วยนะคะ